กด save คลิปนี้ไว้ได้เลย เปิดพิกัดพิซซ่าอิตาเลียนที่จริงใจ Scoozi Wood Fired Pizza พิซซ่ารสชาติอิตาเลียนแท้ๆหน้าพิซซ่าให้เลือกเยอะมาก
มี
วันนี้เราสั่งเป็น Trio Combo Italiano เสิร์ฟความสดชื่นด้วยน้ำสตรอเบอรี่โซดา เปิดต่อมรับรสด้วยซุปเห็ด กินคู่กับขนมปังกระเทียมโอ้ยมันฟินเวอร์
โอ
ซุปครีมทำถึงมาก หอมมันนัวไม่เลี่ยน ตามมาด้วยพาสต้าไส้กรอกอิตาเลียนกับซอสไวน์ขาว เส้นพาสต้าเหนียวนุ่มไม่แห้ง ครีมซอสหอมนัว เคลือบตัวเส้นไม่เลี่ยนอร่อยมาก พิซซ่าร้อนๆมาแล้ว เราสั่งเป็นหน้าเปปเปอโรนี่
แล้ว
พิซซ่าแป้งนุ่มมาก ชีสแน่นเวอร์ ถาดนี้คือว้าวมาก กับ Pizza Wadee เราสั่งเป็นหน้าพะแนง เครื่องแกงโคตรฉ่ำทำถึงรสไทยแท้ ใครจะไปคิดว่าแป้งพิซซ่ากับพะแนง มันจะเลิศขนาดนี้ อยากรู้ว่าจึ้งทำถึงแค่ไหน ต้องมาลองเองที่ Scoozi Wood Fired Pizza ไม่ต้องบินไกลถึงอิตาลี ก็ได้กินพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนแท้ๆ อร่อยจริงบอกเลย